นี่คือ
ไปนี่ลอยออกไป
เรามาส่งจริงนะคะ มาส่งถึงบ้านเลยนะคะ อ่าบางคนว่าอันผู้ใดง่วนเป็นหนามาหรือเปล่าเขาตั๋วบอจังสีนะ
จ้า บ่แม่นค่ะ
<laughs> อันนี้มาถึงหูจักกับย่ายเลยพี่น้อง
ได้
มาถามหาบ้านเอาได้นี่
ได้จริงเลยค่ะ ดีใจ ดีใจ
<laughs> ลูกสาวโทรมาบอกสู่ฟังบอกค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวโทรมาบอกสู่ฟังวางไหน
เวลาอีแม่ข่อยได้งัวอุ้ยข่อยดีใจให้แล้วพะนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ นิลุยกำลังเดินทางไปที่อุบลราชธานีนะคะ ไปอำเภอบ้านโพชัยตำบลโพชัย อำเภอโพชัย จังหวัดโพชัยพี่น้องคะ
จังหวัดอุบล
เอ้า จังหวัดโพไซ
โอ้
สิโพไซคักแท้
<laughs> จังหวัดอุบลพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปนี่เลยค่ะ แจกของขวัญสุดพิเศษให้กับลูกค้ากล่องสุ่มนิลุยนะคะ คือลูกค้าที่เพิ่นได้งัวนะคะ งัวเขาบอกแล้วว่า ถ้าไม่เกินสองร้อยกิโลเราไปส่งให้ถึงที่นะคะ อันนี้ก็เกือบสองร้อยโลอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่โพชัยอยู่ อ่าติด ติดเขตแดนพุ่น แต่ว่าเฮากะ ไปส่งคือเก่าโตเพิ่นเองเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะคะ เพิ่นก็เลยแบบว่า เพิ่นสั่งกล่องสุ่มนิลุยนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าคือ อยากมาอยู่บ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวแล้วก็เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพิ่นก็เลยได้งัว เพิ่นเปิดออกเพิ่นบ่ฮู้ว่าอีหยังแม่นบ่พี่เยาที่แรก
แม่นค่ะ เพิ่นเปิดออกมาเพิ่นบ่รู้ว่าอิหยังมันเป็นลูกอิหยังมาต่อข้อยเขียนมอแหวนไว้ซื่อๆนะบ่ได้เขียนว่างัวบัดเลาก็เลยทักมาถามบัดเลาจั่งไปถ่ายคลิปอะตอนเลาดีใจนั่นล่ะที่เอาให้นิลุยน่ะที่นิลุยไปลงน่ะ
แล้วว่าอย่างเดี๋ยวมองมองมองไว้ว่า
ดี ว่าซั้นตั่ว
แล้วว่าอย่างก็ว่าอย่างกันมองมองมองแล้วเราสั่งอ่ะ
โอ้แต่เพิ่นซื้อที่แรกพู้น
ว่างัวเด้องัวเด้อ
ม้อม้อให้ได้งัวเด้อว่าซั้นแต่เพิ่นซื้อทีแรก
บ้าน มื้อนี้ก็เลยแบบว่า นิลุยก็เลยจะไปส่งฮอดที่นะคะ จะไปแต่ว่าโตเพิ่นเองเพิ่นเป็นโควิดแม่นบ่
แม่นค่ะ ตอนแรกว่าสิลางานเตรียมตัวลางานแล้วก็เลยตรวจโควิดเพราะว่าสิกลับบ้านสรุปผลเป็นบวกบ่ได้มาซ้ำ
เพิ่นเป็นโควิดบ่ได้มาแต่ว่าก็มีพี่สาวเพิ่นที่รอรับอยู่นะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าบางคนอ่า เอฟ ซี บางคน เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาคอมเมนต์คือแบบหน้ามาหรือเปล่าได้จริงไหมนู่นนี่นั่น วันนี้นะคะ เราไปส่งให้ถึงที่อยากการันตีว่าลูกค้าของเราได้จริง แจกเงินก็ได้เงินจริง แจกทองก็ได้ทองจริง แจกจักรยาน ก็ได้จักรยานจริงนะคะพี่น้องคะ คือบ่จกตาแจกจริงได้จริงเบิดทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะไปส่งวัวถึงบ้านลูกค้านะคะ จะเอางัวไปลงที่บ้านลูกค้าให้พี่น้องเบิ่งว่านิลุยทำจริงแจกจริงเล็กๆไม่ใหญ่ๆนิลุยทำค่ะ แล้วพี่น้องคะแล้วไปเจอกันกล่องสุ่มรอบสองของนิลุยอยากเลยบอกเลยว่ารอบสองนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกเพราะว่า รอบสองนิลุยจะแจกวัวสองตัวค่ะ ฮะ
เวิร์ดคอกแล้วหวัน
ออกไหม
แจกวัวสองตัว <laughs> ไปเจอกันรอบสองแต่บอกฮู้ว่าเป็นมือไหนเดี๋ยวนะขอขอนิลุยว่างเคลียร์ออเดอร์เตรียมของที่จะตำที่จะแพ็คให้พี่น้องก่อนนะคะ
โอ้ตำแก้วไว้ก่อนเด้อบัด
เตรียมของที่จะเฮ็ดให้พี่น้องก่อนแล้วก็จะเปิดตัวสินค้าใหม่เปิดตัวสินค้าใหม่ก่อนพี่น้อง แล้วจังสีอ่า เฮ็ดจัดมือใดกะรอติดตามนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งวัว
เดี๋ยวสิ
ให้ลูกค้าก่อนนะคะ
พาไปถามแม่เพิ่นนำเนาะว่าแม่นนะแม่นหน้าม้าบ่เลาสิรู้จักเราบ่นะ
แมนโอเคเดี๋ยวเราจะไปส่งวัวให้กับลูกค้ากันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้าน อ่า ผู้เพิ่นได้งัวแล้วนะคะแต่ว่าเจ้าของเจ้าของที่เพิ่นได้นะบ่อยู่แต่ว่ามาหาคุณยายนะครับ
นั่งอยู่ได้บ่ค่ะ นั่งอยู่บ่ได้เนาะ ค่ะค่ะคุณยายกับใจเสือจะได้ให้ร่วมเสือ
<laughs>
หลายเพิ่น
อ่างัวน่ะมีสามตัวเพิ่นเลือกเอาตัวสีเหลืองนะคะพี่น้องเพราะว่าเฮาให้สิทธิ์เพิ่นเลือก
ค่ะ
ก็เลือกเอาตัวสีเหลืองคุณยายชื่อว่าจั่งใดค่ะ
บัวเลี่ยนค่ะบัวเลี่ยนแก้วคำ
บัวเลียนเป็นแม่ของอันพี่ที่เพิ่นได้งัวบ่จ้า
ค่ะ เป็นแม่ ค่ะ เป็นแม่ค่ะ
ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นดีเพิ่นว่าเพิ่นได้งัวเพิ่นว่าเสียน
เพิ่นดีใจ
กลับมาอยู่บ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ว่าซั่นเพิ่นว่าพอดีได้งัวว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ
เออนี่ลอยออกไป
เรามาส่งจริงนะคะมาส่งถึงบ้านเลยนะคะ อ่าบางคนว่าอันผู้ใดง่วนเป็นหนามาหรือเปล่าเขาตั๋วบอจังสีนะ
จ้า ค่ะบ่แม่นค่ะ
<laughs> อันนี้มาถึงคุณจักกับย่ายเลยพี่น้อง
ได้ ค่ะ
มาถามหาบ้านเอาได้นี่
ได้จริงเลยค่ะดีใจดีใจ
<laughs> ลูกสาวโทรมาบอกสู่ฟังบอกค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวโทรมาบอกสู่ฟังวางไหน
อะไรอีแม่ข่อยได้งัวโอ้ยข่อยดีใจให้กับปานนั้น
<laughs>
ไปได้ยังไงเว้ยไปซื้ออีหยังก็คนละกล่องซุ่ม
กองซุมค่ะ
ไปซื้อกล่องซุ่มก็เลยได้อีหลีคนว่า
<laughs> ปกติอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่บ่จ้า
เลี้ยงอยู่ค่ะ
อยู่มีอยู่หน้าหาตัว
อื
ท้องอยู่สอง
ม
ผู้นี้เลี้ยง
อ๋อจ้า
ผู้นี้เลี้ยงทา
ฮะ ทำไร เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนี่พี่สาวเพิ่นเหรอ
อ๋ออันนี้นะจะเป็นพี่สาวมันบ่ค่ะ
ค่ะ
เป็นพี่สาวเพิ่นมันบ่
อ๋อคนนี้เป็นพี่สาว
เมียนค่ะ
อันนี้เป็นคนเลี้ยงให้นะคะ
เพิ่นก็ เพิ่นจังสิลงมาเบิ่งเองเพิ่นน่ะนะค่ะยังค่างานอยู่
แม่นได้ยินเพิ่นว่าอั่นมีโครงการว่าอยากเซาทำงานแล้วมาอยู่บ้านเลี้ยงงัวเพิ่นว่า
แม่นค่ะเพิ่นก็มาซื้อไว้นี่ล่ะเพิ่นก็อยากได้
<laughs>
ไปสิเบิ่งให้เพิ่นว่าเอ้ามีเงินก็ซื้อมาสิเบิ่งท่า แต่ก็เมื่อยๆเด้ มันหลายโตเนาะ
<laughs> สะสมไปเรื่อยๆ
ลูกสาวคนใด
มันท้องอยู่ห่างกับสอง
สวัสดีค่ะ <laughs> มาเองเลยค่ะมาส่งหอดหม่องเลย
ได้ล่ะผู้อยู่
เออผู้ใหญ่แน่ผู้ใหญ่อยากเห็น
ฮะ ผู้อยู่อยากเห็น
นี่เอิ้นนี่ก็ได้เลย
แม่กินของที่หน้าบ่ไหนแม่
อยู่ในบ้านบ่
เอิ้นเอิ้นเพิ่น
หาเขาหาหน้ามากินเลยนะแม่
บ่ยากจ้าบ่ยากกินมาแล้วบ่ยากดอก
เอาน้ำออกมาแม่แม่แม่
ไปเองคนนี้เฮ้ยเฮียอยู่ไปเองผู้ใด ว่าเสียดายมันเข้าห้อง
<laughs> เพิ่นกำลังเอางัวลงรถมาไว้ให้พอดีเพราะว่าอั่นพ่อเพิ่นว่าไปหน้ามันมันจื้นว่าซั่นเพิ่นสิเอาลงไว้บ้านซะก่อนค่ะ
แม่ค่ะว่าทางทางบ่ฮอด
จ้า
ลงลงกลางทางในย่างออกไปอีก
<laughs> อันนี้คือผู้โชคดีนะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปค่ะ บางคนว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่า อันนี้คือผู้โชคดีนะคะ
จะลงมากค่ะ
ได้จริงนะคะ มาส่งจริงถึงบ้านนะคะ
เสียดายไม่ได้ลงไป โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
<laughs>
ติดโควิดก็มาติดยามนี้เนาะค่ะ
หนูหนูเอาแก้วมา อันนั้นพี่สาวเพิ่นผู้นั้น
เสียดายเสียดาย อัตคัดแน่เลยค่ะ
อันบ่เป็นหยังค่ะสำบายอยู่หมองนางหมองพา
นั่งสาด
นี่ลุยแหงอยู่บ้านสวนพุ่น
บ้านบ้านป้ากับพวกที่ตลาด
แม่นั่งสาด
<laughs>
อันเนี้ย
เอามาสิ
เป็นบ่ได้เอาหลอดมันนำ
เออบ่เป็นหยังดอกจ้าแม่บ่ยาก
ขอแสดงความยินดีน้ำเด้อจ้า
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มอบโชคให้เป็นของขวัญวันเกิดเลยนะเนี่ย
โอ้ของขวัญวันเกิด
เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเนี่ยพอดีเลยโอ้ยตั้งชื่อเรียบร้อย
<laughs> เมา
น้องค่าโชคมาจ้า
บ่
น้องผ้าโชคดีโอ้ยดีใจ อ่า มันเป็นซัดหลายสองสามเทือนละราคานาจะ บ่น่านก็ได้ผสมดอก
พอดี แม่แม่แม่ยาซุน
เดี๋ยวหายจากโควิดกับสิลงไปเบิ่งอยู่ค่ะสิเปลี่ยนของให้เพิ่นใหม่อยู่
จ้า
ยาไป
โอเค
ที่ให้พี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดไว้ท่า
เสียดายยาง
จ้า โอเค แสดงความยินดีน้ำจ้า
ค่ะเดี๋ยวคันมีจัดคันมีจัดรอบหน้าสิสั่งจักสิบกล่องเลย
<laughs> สิมีรอบสองอยู่เด้อเจ้
<laughs> สิมีรอบสองรอบสองสิแจกสองโตละหาสร้างเด้อ
โอ้ยจองเลยจองเลยค่ะสิบกล่องเลยหัวหน้ามาเลยค่ะหน้ากินค่ะ
<laughs> โอเคจ้า
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังรอวัวลงมาส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะพี่น้องคะ
กินหญ้า
ตอนนี้นะคะก็เอาวัวมาลงแล้วนะคะ เพื่อนเลือกเอาตัวนี้พี่น้อง มันมีสามตัวทายเป็นบางแนวตัวใด
มีสีดำสีนวลน่ะสีขาว เลือกตัวนี้ตัวนี้เว้ยอ้วนดีอ้วน อ้วนนะ กินอย่างจริง
กินหยาเก่งตัวนี้กินหยาเก่งก็มู
มึงก็นวลเลย พอดีเขาไปหาหมูอยู่นะเราพอดี
วันนี้นะคะ อันนี้คือมาส่งถึงบ้านนะคะ นี่ลุยมาเองพี่น้องมาส่งหอดบ้านเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็มาส่งถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนี่ลุยกับสีขอตัวกลับด้วยค่ะคุณยายบ้าน
ค่ะ
ให้คำคำคุณคุณเรียงง่ายๆ
ค่ะ
ออกแม่แพ้ลูกหลายๆด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ สมพรปาก
โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ